Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิมตอนนี้เรามาอยู่กันที่BETJILIนั่นเพื่อนนะ
และที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็คือเกมทองแปรธาตุของค่าย PG นะครับผมชื่อถูกไม่ถูกก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่า scatter 3 ตัวเข้า feature spin นั่นเพื่อนนะ มาครับผมพกทุนมาที่1,000 กว่านั้นเพื่อนก็ เล่น bet ละ100เลยนั้นเพื่อนนะโอ้โหจัดมาครับผม500เหลือ scatter อีกตัวเดียวเท่านั้นนั่นเพื่อนนะ combo ก็เกมทั่วไปเลยครับเพื่อนครับแต่ว่าอีกสไตล์หนึ่งอะผมชอบแบบ combo แล้วก็ตัวคูณบวกเพิ่มก็คล้ายๆเกมนี้นั่นเพื่อนนะแต่ว่าตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่ตัวภาษาอังกฤษนะครับผมไปครับไปที่ bet 300เลยแล้วกันนั้นเพื่อนนะหมดก็หมดมาก็มานั้นเพื่อนนะแต่ว่าผมคิดว่ามาแน่นอนนั้นเพื่อนถ้าจะ combo แบบนี้นะครับผม สำหรับ789ฮอตนั้นเพื่อนนะก็มีกิจกรรมและโปรโมชั่นอีกมากมายนะเพื่อนนะไปติดตามชมกันได้เลยนะครับผม <coughs> เข้า feature แล้วนะฮะ สวยๆครับผม scatter 3ตัวขอ4ตัวได้ไหมขอ4ตัวได้ไหมปี240ครับผมและยัง combo ต่อฮะลงมาอีกหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งไหมไม่ลงครับผมไม่เป็นไรฮะ ไม่ลงก็ไม่เป็นไรครับผม10หมุนฟรีครับเพื่อนครับตัวคูณจะเพิ่มขึ้นทีละเรื่อยๆนะถ้า combo น่าจะใช่ ถ้าจะไม่ผิดนั้นเพื่อนนะสวยๆครับผม120ครับผมคูณนะมาดีครับ โอ้โห ลงมา แต่ว่าตัว หรือว่าเกมเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนนะทั้ง combo แล้วก็ตัวสัญลักษณ์หายไปนั้นเพื่อน แบบสัญลักษณ์ใหม่มาแบบเหมือนเกมอิโมจินะครับผมคล้ายๆกันนะฮะ สวยๆหน่อย ลงมาบรึบ เงียบกริบ เงียบกริบ เข้า free bet 300นะเฮ้ยเข้า free bet 300นะเฮ้ย ฮัลโหลโอ้โหว่าไป3ไม้ติด แบบนี้ไม่น่ารักเลยครับเพื่อนครับโอ้โหเพิ่งคูณแค่4เฮ้ย โอ้โห720สวยครับผมอ้าวแล้ววายมาแบบนี้90อะไรกันครับเนี่ยลงมาสมุดมาไหมไม่มาครับผมยัง combo ต่อเหรออะไรเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ครับผมแล้ววายหายไปครับผมยัง combo ต่ออีก90ฮะตอนนี้คูณ7ไปแล้วครับผมสวยงามครับอีก150เสียงหายเฉยเลย <laughs> เสียงหาย1,200แล้ววาย3ตัวแบบนี้แล้วเรียบร้อยครับผม210ครับเพื่อนครับเปลี่ยนเป็นคูณ9แล้ว450ครับผมโอ้โหตอนนี้คูณ10ไปแล้วครับผมแล้วยังไหลต่อนั้นเพื่อนนะคูณ11ไปเรื่อยๆครับผมโอ้โห5,200ครับผมเรียบร้อยฮะแล้ววายเป็น4ตัวเอาเรื่องฮะเอาเรื่องครับผมแล้วยังไงครับผมวายยังโผล่อยู่โผล่อยู่แล้วสวยสวยสวยๆลงมาตอนนี้300ครับผมคูณ14ไปแล้วครับเพื่อนครับยัง combo ต่อฮะอีก480ครับผม ยังไงฮะคูณ15ไป 7,200 เพื่อนครับตอนนี้วายติดต่อกันเพื่อนๆโอ้โหไหลโคตรจะดีนะ780คูณ16ไปแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ 12,048 ครับผมแล้ววายมาอีกแล้วครับผมมันดีอย่างนี้นี่เองไม่ไหลต่อฮะแต่ช็อตนี้หวานเจี๊ยบครับผม โอ้ดีแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเพื่อนนะพอวายล็อกมาเท่านั้นนะเพื่อนนะโอ้โหยิ่ง combo ยิ่งวายเยอะนะครับผม ไม่ใช่วายงี้นะเพื่อนนะ สวยๆมาเรียงๆเฮ้อ 1,530ครับผมแล้วไปตันต่อมาสั้นไปกันต่อฮะอีกหนึ่ง free spin นะเพื่อน ลงมาบรึบเรียบร้อยครับผมแล้วยังไงถ้าไม่ combo เขาก็จะเป็นตัววายนั่นเพื่อนนะปั๊บนั่นไงวายไม่มาเฉย <laughs> คิดว่าวายจะมานั่นเพื่อนนะ ขอสวยๆ90ครับผมตอนนี้คูณ18แล้วนะโคตรจะขนลุกเลยนะถ้า combo มาแต่ละทีอ่ะคิดดูนะเฮ้อคูณ20ไปโอ้โหแล้ววาย3ตัวมาแบบนี้ยังไงก็ combo 100 เปอร์ครับผม combo 100 เปอร์แล้วลงมาครับผม210ฮะตอนนี้จุด 34,000แล้วตอนนี้แล้วลงมาครับผม240ครับเพื่อนครับยังบวกต่อฮะไปอีก 5,520 เรียบร้อยครับผมวายหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่ combo ต่อฮะแต่หวานเจี๊ยบครับผม โคตรจะสวยงามครับผมโอ้โห รางวัลก้อนโตไปกันเลยทีเดียวนั้นเพื่อนนะไปกันเลยทีเดียวอะไรเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับผม10 free spin นั้นเพื่อนนะเราก็บวกกลับมาที่ประมาณ 39,000 นั้นเพื่อนโอ้สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงนั้นเพื่อนนะ ก็โอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับและอย่าลืมนะเพื่อนนะ789 ฮอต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 